ครับ พี่แว่นพาเจ๊งสัญจรวันนี้พี่แว่น มาหาเพื่อนที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ มันมีตังค์อยู่ เจ็ดสิบ กว่า เอ็ม เอาง่าย แปดสิบ เอ็ม นะมันก็ซื้ออิบบรา สิบเอ็ด มาตัวหนึ่ง แล้วตังค์เหลืออีก สี่สิบ เอ็ม ก็ยุให้แม่งซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะ นี่ฮะ โอ้โห มาดูกัน จะตียังไงดีวะแล้วแต่แล้วแต่เจ้าของอะตียังไงเอาบอกก่อน
เข้ามาปั๊บกดเลย
เข้ามา เข้ามาจากประตูหรือว่าเข้ามาจากชั้นหนึ่งมึงต้องลงลิฟต์ก่อนนะหรือยังไง
นี่เลยแต่ เอาตั้งแต่ประตูแลกบัตรก่อน แต่อย่างนี้เลยปั๊บปั๊บกดปุ๊บเลย
อ๋อก็คือเป็น step แบบอ่า step แบบเข้ามาอ่ะ เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เจ๊มั่นใจเหรอวะ
ไม่มั่น
แปดสิบ เอ็ม เลยนะ
เฮ้ย ปิดโต๊ะปิดเครื่องลงไปกินข้าวเลย
เอ้ย มา
พร้อมนะ
แล้วแต่ผมพร้อมตั้งนานแล้วคุณพร้อมหรือเปล่า โอ้ยโด อี โอ้โห
ใช่
ใจหายแทน โอ้โห
รู้สึกมันอายุสั้น
โอ้โห มูลค่า เก้าสิบสี่ ล้านนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเพื่อนแฟนคนนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ ติดปะไม่ติดใช่ไหม